สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกันกับช่าง YONG คือเก่าเนาะครับเนาะ ก็ จะมาให้แนวทางหวยลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปของวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนาะ อ่าคลิปนี้ผมอาจจะบ่ได้ทบทวนของเก่านะครับเนาะ เพราะว่าผม ลบกระดานเก่าไปแล้วเนาะครับเนาะแต่ตัวเลขที่ผมให้ไปก็ บ่เข้าเนาะครับเนาะ ผมให้ไปสองเก้าหก ผมให้ไปสี่เก้าห้าเนาะครับเนาะก็ บ่เข้าเนาะครับเนาะบ่เข้า พอเลขมันออกเก้าหนึ่งหกสองศูนย์หกเนาะครับเนาะ ก็ ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องไว้ณที่นี้นำเนาะครับเนาะเพราะว่าแนวทางของเฮามันบ่เข้าเนาะ ครับก็ ต่อไปก็จะมาเบิ่งของแนวทางของวันที่ยี่สิบสองธันวาเนาะ ว่ามันสิเป็นจั่งใดเนาะครับเนาะซึ่ง ผมก็พยายาม ลดตัวเลขมันแคบลงเนาะครับเพราะว่าจะได้ตัดสินใจง่ายขึ้นเนาะครับเนาะ ก็ สำหรับตัวเลขที่ผมจะนำมาคิดมื้อนี้ก็คือเนาะครับเนาะ สองเก้าหกเนาะ สองเก้าหก เริ่มกันที่ตัวเลขสองตัวก่อนนะครับเนาะที่ผมจะให้ก็คือ หกหก ห้าหก ห้าเก้า สองสี่ สองห้า แล้วก็ห้าหนึ่งเนาะครับ สำหรับเลขสามตัวเนาะครับเลขสามตัวก็มีที่ผมจะให้ก็คือ ก็มีตัวนี้นำตัวหนึ่งเนาะครับเนาะสองเก้าหกเนาะครับเนาะ สองห้าหก ห้าห้าหก ห้าหกหก สองห้าหนึ่ง แล้วก็ห้า ห้าหนึ่ง สองห้าหนึ่งแล้วก็ห้าห้าหนึ่งเนาะครับ ประมาณนี้เนาะ ซึ่งผมหลุดมาแล้วสอง สองงวดเนาะครับเนาะ ซึ่งงวดนี้ผมก็ได้ลองเปลี่ยนสูตรใหม่ลองเบิ่งเนาะครับเนาะ หามันเข้าก็น่าจะได้ตัวเลขประมาณนี้เนาะครับ กับอีกสูตรหนึ่งที่ผมลองคิดเบิ่งเนาะครับ แต่ผมจะเขียนให้เป็นตัวเลขสี่ตัวไว้เนาะครับเนาะ ว่ามันจะเข้าใกล้เคียงบ่หรือจั่งใดเนาะครับเนาะ ห้าหกสี่สองเนาะครับเนาะ ผมเขียนไว้ตรงนี้ก็แล้วกันเนาะครับเนาะ ห้าหกสี่สองเนาะครับ เท่าที่ผมคิดลองเบิ่งแล้วเนาะครับเนาะ อ่า คิดย้อนหลังกลับไปเนาะครับ มันก็ใกล้เคียงอยู่เนาะครับเนาะ ใกล้เคียงอยู่ ตรงนี้ผมลืมเก้าหกไปเนาะครับเนาะ เก้าหก หกหกเก้าเก้าเนาะครับเนาะ ก็ประมาณนี้เนาะครับเนาะ มื้อนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นๆเนาะครับเนาะ เพราะว่าอยากให้มันกระชับขึ้นเนาะครับเนาะ อยากให้มันกระชับขึ้น ท่านผู้ชมจะบ่ได้เบื่อเนาะครับเนาะ ลายมือผมก็ยุ่งพอแล้วเนาะครับเนาะ ยังมาเว้ายาวอีกเนาะครับเนาะ ท่านผู้ชมอาจจะรำคาญเนาะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ผมก็แนวทางผมก็ประมาณนี้เนาะครับเนาะ ก็ผมก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะครับเนาะ ก็ขอให้ร่ำรวยโชคดีมั่นๆกันทุกคนนะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ